ได้น้องไทยสวยงามบ่
สวยงามอีหลี
นี่ป่านี่เคยเข้ามาบ่สวนสาธารณะนี่
บ่เคย
ครั้งแรกมันบ่
ครั้งแรกในชีวิตเลย เคยมาแต่สวนจตุจักรเ
แต่บ่ฮู้ว่า
ป็นห้าหกเทื่อแล้ว
คิดว่า
บ่เคยคิดเลย
บ่เคยคิดว่าสวนแห่งนี้มี
แม่นคันอ้ายตู้บ่บอกบ่เว้าเลยก็บ่พามานี่ก็คือสิบ่เห็นสถานที่งามๆสวยๆขนาดนี้เลย
โอ้ อ๋อ อันนี้ก็ถือว่า เพิ่งได้เห็นครั้งแรกแล้วก็ได้รู้ว่ามีสวนจตุจักรอยู่ ไอ้สวนข้างจตุจักรก็คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนรถไฟเนาะ
แม่น อ๋อ ทีแรกค่อยนึกค่อยคิดว่าสวนจตุจักรมีสองฝั่งเด้
เออ
ฝั่งนี้งามอีหลีทุกคนงามสุดยอดเลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม นี่คือดอกปทุมวัน ดอกปทุมยังเกาะ ปทุมมา <laughs> ดอกปทุมวันมาสั่น <laughs> นี่คือดอกปทุมมานะฮะเป็น สายพันธุ์เดียวกันกับดอกกระเจียวเนาะ แต่ว่ากินบ่ได้นะครับ <laughs> เขาเอิ่นว่าดอกปทุมมาเนาะบ่แม่นดอกปทุมวันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ฮะสวยงามนะครับผมโอ้โห นี่คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์เนาะ กับพา เพื่อนๆเพิ่นมาเที่ยวนะครับมาชมบรรยากาศสวน บรรยากาศสวนที่สวยงาม โอ้โหนะ ร่มรื่น คันมองไกลๆคล้ายๆดอกแบบ ทิวลิปเนาะ มีสีขาวด้วย สีขาวก็มี สีขาวก็งามเลยพี่น้อง เป็นป่าที่ร่มรื่นบรรยากาศดีดีตอนแรงๆมาวิ่งออกกำลังกายอ่ะโอเคอยู่เลย อ๋อนู่นนะ มองเห็นวิวตึกสวยงาม เอ้าใช่ล่ะ โหนี่ครับบรรยากาศสวยงาม ยันหมอทาดนนะ ได้น้องไทยสวยงามบ่
สวยงามอีหลี
นี่ป่านี่เคยเข้ามาบ่สวนสาธารณะนี่
บ่เคย
ครั้งแรกมันบ่
ครั้งแรกในชีวิตเลย เคยมาแต่สวนจตุจักรเป็นห้าหกเทื่อแล้ว
แต่บ่ฮู้ว่า คิดว่า
บ่เคยคิดเลย
บ่เคยคิดว่าสวนแห่งนี้มี
แม่นคันอ้ายตู้บ่บอกบ่เว้าเลยก็บ่พามานี่ก็คือสิบ่เห็นสถานที่งามๆสวยๆขนาดนี้เลย
โอ้ อ๋อ อันนี้ก็ถือว่า เพิ่งได้เห็นครั้งแรกแล้วก็ได้รู้ว่ามีสวนจตุจักรอยู่ ไอ้สวนข้างจตุจักรก็คือสวนพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนรถไฟเนาะ
แม่น อ๋อ ทีแรกค่อยคิดว่าสวนจตุจักรมีสองฝั่งเด้
เออ
ฝั่งนี้งามอีหลีทุกคนงามสุดยอดเลย ขนาดสะพาน
บ่คิดว่าสิมีสวนแบบนี้เนาะ
บ่คิดเลย
ถ้าบ่บอกก็บ่ฮู้
บ่บอกบ่พามาก็บ่เห็น
บ่เคยย่างมาเนาะ อ๋อ
แล้วเข้ามาแล้วมาเห็น สวนดอกกระเจียวทุกคน โอ้ยบ่แม่น
ดอกปทุม
ดอกปทุม
ปทุม
ปทุมมา
<laughs> ปทุมมาบ่แม่นปทุมวัน
ปทุมมา
<laughs> เอิ้นผิดเนาะ
โอ้
คล้ายๆดอกกระเจียวเป็นเชือดเป็น
คือดอกกระเจียวขนาดเลย
นี่ล่ะ ชนิด เขาเอิ้นอิหยังสายพันธุ์เดียวกันแต่คนละชนิด
โอ้
เนาะโอ้โห
เห็นแวบแรกคิดว่าดอกกระเจียวได้คิดว่า อยากเอาไปต้มกินเด้กับป่นปลาว่าซั่น
เนาะ คิดฮอดดอกกระเจียวบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ป่นคือสิแซ่บนะป่นปลา
สวยงามอีหลีสะอาดสะอ้างทุกคน
นี่เห็นบ่ถังขยะเขามีทุกจุดเลยเด้
แม่นทางขยะมีทุกจุดแล้วก็ ทางคนเดินนี่ บ่อยากพรรณนา คันแบบว่าก็
บ่คิดว่าสิเป็นสวนเลยเนาะ
แม่น คันก่อได้นี่ข้อยสิก่อหมูปูอยู่บ้านข้อยอยู่ทางเข้าบ้าน
สิเอาไปจั่งใดเนาะบาดนี้
น้อง <laughs> ทางดีก็เด้อ จุดเด่นของ เมืองไทยคือมี ทางที่ทิ้งขยะอยู่ทุกๆจุดทุกคน
ที่ทิ้งขยะถังขยะเนาะ แยก เป็นมีการแยก ขยะ
แม่เพิ่นใส่กรงอย่างดีเลย
ใบบัวใบใหญ่ใหญ่เลย
โอ้มีสวนบัวดอกบัวด้วยทุกคน
นี่คือบรรยากาศที่
น้ำพุ
เห็นปะ บรรยากาศ ที่สวนมีน้ำพุงน้ำพุ
ครั้งแรกเลยนี่เคยเห็นแต่สวนจตุจักร
น้องเพิ่นบ่เคยเข้ามาเนาะ
สวนจตุจักร บ่เคยมีน้ำพุแบบนี้ได้
บ่เคยเห็นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสวนแห่งนี้เป็นสวนสาธารณะเนาะ
แม่นบ่ฮู้บ่เคยคิดเลย
ถ้าบ่บอกเพิ่นก็บ่ฮู้
ทุกคน โอ้ยดอกบัวอยากได้อยากได้อยากได้
ใบใหญ่
เราบ่กัดก็ได้เรา
ไป
ป่าบ่อันนั้นนะ
แม่น
โอ้
ปลา
ว้าว
ปลานิล
ว้าวงามดีทุกคน
พูดย่างเข้าไปในป่า
ทางนั้นก็มีอีบอก
โอ้ยาวไปหอดพูน
ยาวบ่
ติดถนนวิภาวดีรังสิตฟังพุ่นเลยเด้
ว้าว
ย่างจนเมื่อย นี่แหละคล้ายๆว่าเป็นธรรมชาติเป็นป่าภูเขาเลย
มีเค
มีหนองน้ำเนาะมีหนองน้ำ
ยคิดเลยว่าสิมีสวนที่งามๆอยู่ฝั่งนี้
เห็นบอกฝรั่งเขายังมาเที่ยว
โอ้ เนี่ยทุกคน
เป็นต้นบักวาวะนี่บ้านเฮานี่
แม่นต้นว่า
บักวา ต้นว่า
มีครบทุกต้นเลยทุกคนเลย ขนาดดอกกระเจียวยัง
ต้นไผ่ก็บ่ได้ไปซื้อมาได้นี่เขาตัดเอาในสวนนี่
อันนี้นะบอก
มาเฮ็ดหัว
โอ้
จังพี่จังพี่ฟัง
คนปลูกอยู่ทุกอย่างเนาะ
โอ้
แม่นพวกนั้นดอกกระเจียวนะบ่
ซีเมนต์นะ
ดอกกระเจียว
นี่เด้เขาเพาะพันธุ์นี่
คนเพาะพันธุ์อยู่ตรงนี้
อุ้ยเป็นสีชมพู
โอ้สีชมพูเพิ่นมาเพาะพันธุ์
สีขาวสีชมพู ที่เขาปลูกเป็นสีแดง
นี่
สีชมพูก็มีนั่นนะ
ว้า ยอดขนาดนั้นเลย
สีขาวก็มีโอ้กำลังปลูกนะฮะเดี๋ยวเขาก็ไปวางไว้แหละ มันใหญ่ไม่ออกดอกนิดหน่อยก็สวยงาม
อันนี้คน เห็นแล้วทุกคนว่าคนพ่อ ดอกกระเจียว สีชมพูสีขาวพุ่นสีแดงก็มีพุ่น
ขนาดเขาว่างไว้ยังเป็นระเบียบอยู่เนาะ
ขนาดวางไว้ยังเป็นแถวสวยงามเลยทุกคน
ไปยางไปในป่าบัดนี้ ไป
รีวิวจังได๋นี่
ต่อยอด
หลังส่องสิบ่ได้400บ่นี่
ต้นเพื่อนนี่นะ
กลัวได้มั้ง
บ่รู้เพื่อน
ว้างาม
จริงเขามีป้ายปักไว้แต่ว่า บางต้นเขาก็มี เป็นรหัส
มีอยู่ทุก ต้นไม้เนาะ
แม่นมีทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเลย ต้นมะขี้พวนก็มีบ่
สิมีอยู่มั้งบ่ฮู้คือกัน ก็สิมีหลายหลากหลายสายพันธุ์แหละ
คน
ต้นยางนาก็มี
สาวผู้ไทยบ่เคยคิดเลยว่าจะมีสวนที่สวยงามขนาดนี้ นี่ ที่สำคัญคือ กล้องวงจรปิด
มีทุกที่
ไปสวนใด สถานที่แห่งใดคือมี
นี่กล้องวงจรปิดนี่
กล้องวงจรทุกคน
ร่มรื่นเนาะเย็นสบาย
ร่มรื่นอยู่นี่
ทั้งคุณก็ไปอุทยานบัวโอ้ยางอ้อมหมดมือกับบ่หมด
กล้องวงจร อุ่นใจแล้วได้
ไปย่างตรงไปเขา นี่เห็นบอกเขาปลูกผักปลูกหญ้าเขาสิมาขายอยู่นี่
โอ้
เป็น
ขายอยู่นี่
ผักขายจากสวนนี่
ผักปลอดสารพิษ
แม่น
ลองไปซื้ออยู่ละ
ผักปลอดสารพิษเขามาขาย เห็นบอที่เขาปลูก เขาจะมีสวนผักปลูกนี่ ใช่ไหมครับปลูกที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปลูกที่สวนใช่ไหมเห็นไหม แสดงว่าขายหมดแล้วนี่เหลือแค่นี้
เห็นว่าเต่านะ
นี่คือสะพานขามมาสวนรถไฟนะหุ้นเตา
เต่างอยไหมบอลนั่นนะ
เนี่ย
คนเมืองแน่มหาสุดชันนี่
นี่หอดเตา
มีหอเต่า งอยไหมหรืองอยสัตว์งอยแค่นั่นนะ
ไป นี่ขามมานี่จะเป็นสวนรถไฟ สวนชิระเบญจทัศน์ก็คือสวนรถไฟ
แน่ ทาง
นี่เห็นบ่ครับ สวนรถไฟนี่สามารถปั่นจักรยานเป็นทาง เหมือนว่าทางในป่าธรรมชาติเลยนะ นี่ โอ้โหนะ ที่นี่ก็สามารถปั่นจักรยานได้เนาะ เหมือนแบบธรรมชาตินะสร้างมาแบบ เหมือนน้ำแม่น้ำเหมือนคลองน้ำธรรมชาติดูครับท่านผู้ชมร่มรื่นดี เนาะ โอ้โห เงียบสงบ บรรยากาศร่มรื่น ป่าใหญ่นะที่นี่ป่ารถสวนรถไฟเนาะหรือสวนเป็น วชิระเบญจทัศน์ นี่ครับ
เราตะลึง
ถนน ถนนในป่าขนาดถนนในป่ายังขนาดนี้เลย
ในป่าอันนี้เลยบ่ประเทศไทย
ไป นี่คือถนนในป่า
ทางง่ายหรือไอ้ทางมา รถ10 ล้อแล่นก็ได้
แม่นบ่10 ล้อแล่นก็ได้เลยทางใหญ่เนาะ
แม่ ทางง่ายอีหลีไอ
เฮ็ดขนาดเฮ็ดให้คนเดินวิ่งเนี่ย
อันนี้นะให้คนเดินวิ่ง
ออกกำลังกาย
ว้าตัวทุกคน
เดินเที่ยวชมนกชม
ธรรมชาติ
หนูชมธรรมชาติชมต้นไม้นี่ว่า เป็นสวนที่ ร่มรื่นมากเหมือนป่าในภูเขาเลย
แม่น คือเข้าแบบคือเข้ามานี่คือแบบว่า เข้าไปหาเห็ดในป่า ความรู้สึก
คล้ายๆกัน
คล้ายๆแต่ว่ามีจุดเด่นคือมีทางลาดยางอย่างดีแล้วก็
<laughs>
แบบสะอาดสะอ้าง
เป็นทางจักปั่นจักรยานต่างหากเด้นั่น
ค่ะ แม่นแม่นทางปั่นจักรยานก็ต่างหาก
ฟังดู นี่ทางคนวิ่งคนเดินนั่นเด้นกไก่หน้าบ่เนี่ย
ความร่มรื่นนะครับผม
ฮะ
มีหอนนกไก่หน้าด้วยนี่
ไหน
นี่
โอ้
อ๋อ
โอ้อุดมสมบูรณ์เลยป่าในกรุงเทพเนาะ
อุดมสมบูรณ์นี้เนาะ
เหมือนอยู่ในป่าดงดิบเนาะ ครับเนี่ยครับ ยอด มีนกไข่นา
ต้นตาลบ่นั่นนะ
บ่แม่นต้นตาลเด้นั่น
เขียนบอกว่าความยาว 1.5 นะใช่ไหมประตู
แม่น
น่าจะนะน่าจะใช่นะ
เขาจะทำอ้อมไปเลย
อ๋อมีความยาวนะครับผมมี
อ้อมสวน
1.5 ก็คือกิโลครึ่ง
ระยะทาง มีไฟตลอดทั้งคืนเนาะเปิด
อ๋อมีไฟตลอดเลย
มีฮอตต้นขี้เหล็กเนาะ
มี
มีครบทุกอย่างทุกคน
สุดยอดเลย ร่มรื่นมาก
เหมือนป่าในภูเขาโอ้ยนี่ ดูทางดูทาง
อยู่ใน สวนอยู่ใน
ว้าวทุกคน ทางคนเดินใหญ่ขนาดนี้เลยบ่ประเทศไทย
และในรถฮอนรถ10 ล้อพุ่นเนาะทางกว้างเลยนะ
แม่น แล่นได้ฮอดรถ10 ล้อสองคันพุ่น
คนเดินหรือว่าคนวิ่งนะครับ
ทางกว้างดี
จะแบ่งชัดเจนก็คือฝั่ง ขวามือของบัตรนี่จะเป็นที่
นี่คือคล้ายๆว่าเป็นทางอุโมงค์ต้นไม้เนาะ
เป็นอุโมงค์แบบนี้เลย
อุโมงค์ต้นไม้ พุ่นปลายางหน้าหลายหลายพุ่น
วายก็มีบ่น่ะ
นี่
แม่นบ่วาย
หวาย แม่นหวายอยู่บ่
นี่คือวายโอ้บ่แม่น
บ่แม่น พุ่นได้หวายพุ่นพุ่นเป็นน้ำให้มัน
คิดว่าวายทุกคน
นั่นนั่นหวาย
โอ้เห็นแล้ว
เออนั่นหวาย
นู่นวายก็มี
ต้นหวายก็มีเด้ น้ำอ่ะ
ชาวผู้ไทยบ่เคยคิดเลยว่าสิมี ป่าที่แบบ เหมือนป่าดงดิบ ครบทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างแบบนี้ สวยสุด
โอ้นี่ เขตอนุรักษ์ผีเสื้อได้แถวนี้ นี่เขตอนุรักษ์ผีเสื้อ
เขตอนุรักษ์ผีเสื้อ
งดส่งเสียงดังนี่เห็นบ่
อ๋อ มันมีอนุรักษ์ผีเสื้อด้วยทุกคน แบบนี้ทุกคนสีแดง